โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ SomeDay นั่นเองนะครับก็จากเซิร์ฟเวอร์ SomeDay นะครับท่านผู้ชมที่รู้จักในนาม FiveM ก็เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแบบเป็นเจ้าของเดียวกันเลยนะครับผมก็คือท่านผู้ชมหลายคนที่รู้จักในนาม FiveM อ่ะเออท่านผู้ชมน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับอ่าก็ตอนนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟที่อยู่ใน จี ที เอ San นะครับที่อ่าบอกเลยว่าระบบเนี่ยน่าเล่นมากๆนะครับและจะเป็นเซิร์ฟแนว Role Play Community นะครับอ่าก็นั่นแหละเดี๋ยวถ้าหากว่ามีอะไรน่าสนใจผมจะมารีวิวให้ดูภายในคลิปนี้นะครับก็ก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์และก็กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือเราต้องมี whitelist นะครับซึ่ง whitelist นะครับก็สามารถสอบได้ที่ Discord นะครับท่านผู้ชมดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับก็จะมีช่องทางติดต่อต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์ SomeDay การสอบก็ไม่ยากนะครับก็จะเป็นแบบกด roleplay ทั่วไปนะครับคือทางเซิร์ฟเขาจะแบบสอบเพื่อคัดคนเข้าอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเกิดนะครับเมื่อท่านผู้ชมได้ whitelist แล้วนะครับเราก็จะมาเกิดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกรงตรงนี้ไว้สำหรับนักโทษนะครับก็คือใครที่แบบติดคุกก็จะมาอยู่ที่กรงตรงนี้นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวสำหรับจุดตรงนี้เลยละกันนะครับสำหรับจุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดกาชาปองนะครับทางเซิร์ฟเวอร์นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าก็คือทั้งรถทั้งอาวุธทั้งของต่างๆเนี่ยไม่มีเติมแยกนะครับคือเราต้องมาสุ่มที่กาชาปองนะครับกาชาปองอาวุธก็จะมาสุ่มได้ที่นี่นะครับราคาก็สิบ point นะครับสำหรับการเติมก็ไปดูได้ใน Discord นะครับเขาจะมีช่องการเติมอยู่นะและ Discord เนี่ยสำคัญยังไงก็คือหากเซิร์ฟมีอะไรที่แบบอัปเดตหรือว่าเคลื่อนไหวยังไงเขาจะเคลื่อนไหวใน Discord นะครับอ่าเนี่ยกาชาปองรถก็ห้าร้อย point นะครับแล้วก็มาสุ่มกันได้ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับจุดตรงนี้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นจุดอ่า garage นะครับคือเราสามารถมากดปุ่ม N นะครับนี่แล้วก็เรียกรถส่วนตัวได้นะครับซึ่งเขาจะแจกรถให้เราไปเลยฟรีๆหนึ่งคันก็คือเป็นรถคันนี้นะครับแต่เงินนะครับเขาจะไม่ให้เลยนะครับก็คือตอนนี้เงินเราเป็นศูนย์บาทนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับการเปิดเมนูของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับกดปุ่ม Y นะครับนี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูกระเป๋าของเราได้นะกระเป๋าเราเนี่ยจะมีปิ่นโตนะครับก็คือเหมือนเป็นอาหารให้เรากินนะครับก็จะแจกแค่นี้เลยนะโอเคแล้วก็ทางด้านล่างนะที่เป็นหลอดสีแดงก็น่าจะเป็นหลอดเลือดนะครับสีเหลืองก็จะเป็นอาหารสีฟ้าน้ำนะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นหลอดความเครียดนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ทางจุดตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นจุดขายรถนะครับแล้วก็กดปุ่ม N ได้นะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถฟาร์มขายนะครับมีรถกิโลด้วยท่านผู้ชมก็ฟาร์มเงินมาซื้อกันได้นะครับหากใครอยากได้รถแรงๆนะครับแต่บอกก่อนนะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเงินค่อนข้างจะหายากนะครับแต่ของในเซิร์ฟก็จะไม่แพงเวอร์ครับคือมันจะสมดุลกันนั่นเองนะเอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงสถานที่งานกันแล้วนะครับก็งานแรกจะเป็นงานจับเต่านะครับวิธีการทำก็ง่ายๆเลยเราก็แค่มากดปุ่ม N นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็รอหลอดด้านล่างมันโหลดให้เสร็จเนาะฟึบเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เต่ามาแล้วนะฮะโอเคแล้วก็กดไปเลยครับการทำก็ง่ายๆเลยเนาะสำหรับงานเก็บเต่าก็เมื่อเราจับมาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอารถมาก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีเป็นจุด process นะนะครับก็จุด process อยู่ด้านหลังนะครับมันจะเป็น เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะนี่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วเราก็ทำการนะครับเดินไปเลยที่จุดนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดปุ่ม N นะปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็รอมัน process เนาะรอหลอดสีเหลืองเสร็จนะครับก็สำหรับการ process นะครับคืออัตราก็จะเป็นสองต่อหนึ่งนะครับก็คือเต่าสองตัวนะครับก็จะได้รับซุปเต่ามาหนึ่งนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะขายเราก็ง่ายๆเลยนะครับ slash จี พี เอส นะครับ อ่าแล้วก็ไปที่จุดขายของนะนี่แล้วก็จุดขายเต่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมคือแต่ละจุดเนี่ยก็จะแบบแยกนะครับเออแต่ละงานก็จะมีแยกอยู่นะครับที่บอกว่าแยกกันเนี่ยแยกกันยังไงนะครับก็คือทางเซิร์ฟจะไม่มีแบบตลาดกลางอะไรอย่างงี้นะครับก็คือแบบแต่ละจุดเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ให้เราขายอะไรเงี้ยเรามาถึงกันแล้วนะครับผมสำหรับจุดนี้นะก็จะมีการลาดเรียกรถด้วยนะสำหรับแต่ละจุดงานนะเราก็มาที่หอยตรงนี้เลยแล้วเราก็กดปุ่ม N นะครับเอาละทุกคนระบบงานก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมเก็บหอยสดมาได้สามละเดี๋ยวเก็บให้ได้สักสี่แล้วกันนะครับเพราะว่าอัตราก็จะเหมือนกับเจ้าตัวเต่าเลยนะครับก็คือต้องใช้สองอันต่อการ process หนึ่งครั้งนะครับขี่รถไปด้านหลังนะครับมันจะมีจุดอยู่เนาะปึ๊บมันจะชื่อว่าจุด process หอยนะครับเอาละทุกคนแล้วกดปุ่ม N เลยนี่ โอเคนะครับแล้วก็ได้รับหอยทอดมาและทางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็บอกได้เลยว่าของต่างๆเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับก็คืออย่างเช่นรู้สึกว่า โอ ซี เนี่ยเขาขายกันเนี่ยเงินหมื่นหนึ่งนี่คือเป็นร้อยเลยนะครับเออขายแบบคือทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะเปิดให้แบบขาย ไอ ซี โอ ซี กันเลยนะก็คือถ้าใครอยากขายก็ขายได้เลยนะครับคือสามารถตกลงราคาอะไรกันเองได้เลยในเซิร์ฟเวอร์นะครับมาครับเราก็ตัดมาที่งานนี้กันบ้างนะครับมันก็จะเป็นงานตัดไม้นะครับก็เข้าไปแล้วกดปุ่ม N เลยนะครับนี่มันก็จะมีแบบพวก Object แบบติดตัวด้วยนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับก็อันนี้รู้สึกว่าจะใช้เหมือนกันเลยเนาะก็คืออัตราน่าจะสองต่อหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวผมลองไปที่จุดเลื่อยไม้ตรงนี้ดูนะครับหรือที่เรียกว่าเป็นจุด process นั่นเองนะ โอเคใช่จริงด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เป็นไม้อัดมาเนาะเอาละครับทุกคนเราก็ตัดมาที่จุดนี้เลยนะครับก็จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเหมืองนั่นเองนะครับสำหรับในเหมืองก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับให้เราไปที่กองอ่าเนี่ยกองหินนะครับแล้วก็กดปุ่ม N นะครับมันก็จะทำการขุดหินนะสำหรับในเหมืองเนี่ยเราต้องใช้อัตรานะครับก็คืออัตราเนี่ยจะเป็นห้าต่อหนึ่งนะครับคือแบบต้องขุดประมาณห้าครั้งนะครับถึงจะแบบ process ได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะคือเราแบบขุดให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยไป process ทีเดียวเลยนะแล้วก็วิธีการนะครับที่จะ process แล้วก็ไปที่ เอ็น พี ซี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปแล้วกันเนาะ กดปุ่ม N แล้วก็ขับไปเลย นี่ อยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับผมจุด process หินนะครับมันคือจุดล้างหินนั่นแหละนะครับทุกคนก็เดินขึ้นมานะครับตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ดูก่อนสิ นี่ก้อนหินมีอยู่ห้านะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับผมจุดล้างหินนะกดปุ่ม N นะครับก็ทำการล้างหินไปเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะได้อะไรนะฟึบอ่านี่นะครับมันจะได้รับมาตอนนี้ผมได้เหล็กมาสองทองอีกสองแล้วก็เพชรอีกหนึ่งนะครับคือสำหรับพวกแร่ที่เราได้เนี่ยเราสามารถนำไปขายได้นะครับและไม่ได้แค่เอาไปขายได้เท่านั้นนะครับมันยังสามารถนำไปเป็นวัตถุดิบนะครับหรือว่าอุปกรณ์ในการ craft อาวุธนั่นเองนะแต่เราต้องไป process อีกครั้งหนึ่งในเลเบลนะครับแต่เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปเลเบลเนาะมาครับทุกคนเราก็มาต่อกันที่จุดนี้เลยนะครับก็จะเป็นจุด ขุดน้ำมันนะครับโอ้คนเข้ามาทำอะไรกันเยอะแยะ
คนเขาจะขายของกัน
<laughs> เอาล่ะทุกคนไม่เกี่ยวกับเรานะเราก็เดินไปที่เป็นถังน้ำมันเลยนะแล้วก็ทำการกดปุ่ม N เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับปึ๊บอ่าถังน้ำมันก็จะหายไปนะครับแล้วเราก็ไปอีกจุดหนึ่งเลย โอเคนะครับไม่มั่นใจว่าอัตราจะสองต่อหนึ่งเหมือนกันหรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปดูนะครับก็คือจะมีจุด process ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับที่บ้านหลังเล็กๆนะฮะ
ผมก็จะ
ก็กดปุ่ม N เลย โอเคเหมือนเขามีนัดรวมตัวหรือมี <laughs> เรื่อง story อะไรกันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจจริงๆว่ะเนี่ยคนเข้ามากันเต็มเลยเป็นสิบยี่สิบคนเลยนะน่ะคนเยอะมากนะครับก็สำหรับน้ำมันก๊าซเนี่ยเราสามารถเติมน้ำมันเองได้นะครับและก็ยังสามารถนำไปขายนำไปอะไรได้อีกนะครับทุกคนสำหรับจุดน้ำมันเนาะคนก็เลยน่าจะมาทำกันเยอะนะครับเอาล่ะทุกคนเราก็มาที่อีกงานหนึ่งนะครับงานนี้เนี่ยจะเป็นงานเก็บสมุนไพรนะสมุนไพรนี่ไม่ใช่กัญชานะครับทุกคนคือมันจะเป็นสมุนไพรอะนะครับโอเควิธีการก็ง่ายๆเลยแล้วก็เดินไปที่ต้นสมุนไพรนะครับแล้วก็กดปุ่ม N นะปึ๊บแต่บอกก่อนนะครับงานนี้ก็สามารถนำไปเป็นงานผิดกฎหมายได้เหมือนกันคือตอนแรกอะครับเราจะแบบเป็นสมุนไพรนี่เอาไปขายได้ปกตินะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นแคปซูลได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บให้ได้สองอันเนาะเพื่อทำการ process เป็นแคปซูลนะครับโอเคนี่แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับมันจะมีจุดผลิตแคปซูลนะครับโอเคแล้วเราก็ผลิตแคปซูลไปนะครับสำหรับแคปซูลเนี่ยถ้าเป็นแคปซูลปกติมันจะยังไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่รู้สึกแอดมินบอกว่ามันสามารถนำไปผสมหรือว่าดัดแปลงอะไรอย่างนะครับมันจะแบบเป็นสิ่งผิดกฎหมายได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนนั้นเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่าต้องทำยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ลองเข้ามาในเซิร์ฟแล้วก็มาลองศึกษาดูแล้วกันนะครับมันน่าจะไม่ยากหรอกนะครับก็คือเรามาทำแบบแคปซูลเนี่ยแล้วก็เอาไปแบบขายแบบผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะหรือว่าต้องผสมอะไรอีกหรือเปล่าผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่นั่นแหละสำหรับงานนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องระบบงานเราก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเป็นระบบเกี่ยวกับชีวิต <laughs> เขาเรียกว่าระบบอะไรอ่ะก็คือจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราสามารถมาซื้ออาหารได้นะครับและเราก็สามารถมากินเหล้านะครับเพื่อแก้เครียดนะถ้าหากว่าหลอดสีเขียวๆด้านล่างอ่ะมันแบบใกล้จะหมดแล้วเนี่ยหรือว่าหมดแล้วอ่ะเราสามารถมาเติมได้ที่นี่โดยการกดปุ่ม N นะครับเราก็กดไปที่คำว่าแก้เครียดนะครับมันก็ทำการดื่มเหล้าได้นะครับแล้วก็สมมติอาหารเราหมดนะครับปิ่นโตเราที่แบบเขาแจกตอนเป็นเด็กใหม่อ่ะถ้ามันหมดแล้วอ่ะครับเราก็สามารถมากินอาหารที่นี่ได้นะครับหรือถ้าหากว่าใครอยากจะซื้อกับเชฟมันก็จะง่ายกว่านะครับก็คือในเซิร์ฟจะมีเชฟอยู่เนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ก็จะแนะนำให้สำหรับหลายคนที่อยากจะ เอ เอฟ เค นะครับก็จะมีจุด เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนมี จี พี เอส นะครับนี่เห็นไหมครับมีคนมายืน เอ เอฟ เค เต็มเลยนะครับก็สำหรับการ เอ เอฟ เค นะครับเป็นการแบบยืน on ในเซิร์ฟแบบตอนเราไม่เล่นแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถนะครับมาฟาร์มเอ่อเจ้าเหรียญ เอส ดี นะครับคือถามว่าเหรียญ เอส ดี เนี่ยมันได้ยังไงนะครับวิธีการก็แค่เราเนี่ยกดปุ่ม N บริเวณแถวๆนี้นะครับแถวๆอ่าบ่อน้ำเนี่ยนะผมยืนนี้ก็ได้นะกดปุ๊บนะครับมันก็จะถือเบ็ดนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับหลอดด้านล่างที่เขียนว่า someday หลอดสีเหลืองๆครับคือเราต้องรอหลอดนี้เต็มนะครับเมื่อหลอดนี้เต็มเนี่ยมันก็จะได้รับเหรียญ เอส ดี มาหนึ่งเหรียญนะครับก็ให้เรานะครับสะสมเหรียญพวกนี้เอาไว้นะครับคือเหรียญ เอส ดี สามารถนำไปอัพกระเป๋าได้นะครับหากใครมีเยอะๆก็เอาไป craft เป็นกระเป๋าแบบเป็นการเพิ่มช่องกระเป๋าท่านผู้ชมเข้าใจนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะยกเลิกก็ทำการกดปุ่ม Y นะ นี่ แล้วก็มันจะหยุดให้เรานะ มาครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะ ก็จะเป็นจุดซ้อมอาวุธนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็สถานที่ก็อยู่ในสถานที่ต่างๆนะครับ เราสามารถมาตรงนี้ได้นะครับ มีกาลาดด้วย แล้วก็จุดเข้าไปซ้อมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดต่อยในสนามซ้อมตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพลงด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็จะมีอาวุธให้เราเบิกได้นะครับทางซ้ายนะ เราก็เดินมาวิ่งมาก็ได้ <laughs> กดปุ่ม N นะครับ นี่เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการอะไรนะครับ อย่างเช่นต้องการเป็นเบสบอลนะครับปุ๊บนี่มันก็จะได้ไม้เบสบอลมานะครับ แล้วเราก็สามารถมาซ้อมตีกันได้ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดซ้อมอาวุธนะครับอ่าแต่เมื่อเราจะออกก็กดต่อยนะครับ อาวุธก็จะหายไปอ่าจะเป็นประมาณนี้ครับก็ตัดมาที่จุดคาสิโนนะครับ จุดนี้เนี่ยก็คือใครที่อยากจะรวยทางลัดนะครับผมก็มาได้ที่จุดคาสิโนนั่นเองนะครับ มีใน จี พี เอส เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่ต้องย้ำมากแล้วกัน เพราะว่าทุกจุดเนี่ยมีใน จี พี เอส หมดเลยนะครับ เอาละเราก็เดินเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะมีสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการจะลงบาคาร่านะครับ ก็สามารถมาลงกันได้นะ สมมุติผมต้องการลงก็กดปุ่ม N นะครับ ก็จะมีให้เราเนี่ยลงเนี่ยอย่างเช่น Player หรือว่า Banker เสมออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครอยากจะเล่นยังไง มีเทคนิค มี trick ยังไงนะครับ ใครอยากรวยก็ลองมาดูได้ แต่ผมไม่มีเงินไง ผมก็เลยเล่นไม่ได้นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มี เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่แบบเงินหมดแล้วก็นะครับ เอ ที เอ็ม นะครับพร้อมนะ <laughs> คือจากที่ผมสังเกตนะ คือทางเซิร์ฟเวอร์นี่ผู้เล่นค่อนข้างจะมีคุณภาพนะครับ เขาไม่ขโมยรถกันเลยนะ เนี่ยผมมี เอ็น อาร์ จี เนี่ยเขาไม่ขโมยนะเนี่ย เอ็น อาร์ จี ผมมันก็ไม่ได้ล็อกด้วยอะเอาล่ะทุกคนแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับระบบในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับ นั่นก็คือจุดเลเบลนั่นเองเนาะ ก็สำหรับจุดนี้นะครับเราก็ดูใน จี พี เอส ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะย้ำทุกอย่างเลยว่ามีใน จี พี เอส นะครับ เอาล่ะเราก็เดินมาด้านในเลยนะครับ จุดเลเบลก็นี่มีคนมาอยู่เต็มเลยนะครับ ก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่เห็นไหมจุดหลอมก็ตรงนี้จะเป็นหลอมทองนะครับ ก็ลองกดปุ่ม N ดูนะครับ แต่มันต้องใช้ของเนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบ ชิ้นนะครับ ถึงจะหลอมได้ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีหลอมทองกับหลอมเหล็กนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ ห้าสิบ เหมือนกันใช่ไหมนี่ไงต้องมีอย่างน้อย ห้าสิบ นะครับ ก็คือเราไปเอาเหล็กมาเนี่ย วิธีการก็คือเนี่ยดูในกระเป๋าผมนะ ตอนนี้ผมมีเหล็กอยู่สองนะครับ ก็คือเราต้องมี ห้าสิบ นะครับ ถึงจะหลอมในจุดเลเบลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกตอนที่ผมอยู่ในงานเหมืองอะนะครับ ว่ามันสามารถนำมาหลอมแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเหมือนการ process อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำมา craft อาวุธนะครับ วิธีการ craft เราเดินมาในนี้เลยนะครับ จะมีโต๊ะ craft อาวุธอยู่ด้านในนะ กดปุ่ม N นะครับ อย่างเช่นต้องการ craft เป็นสนับมือกดเข้าไปนะครับ ก็มันบอกชิ้นส่วนไม่เพียงพอเราต้องดูยังไง อ๋อนี่ไงสิ่งที่ต้องใช้นะครับ กดไปสนับมือนะครับ ก็ต้องใช้ทองแท่งห้า เหล็กแท่งห้านะครับ แล้วก็เงินเขียว สองพัน โอกาสติดก็จะมีบอกนะครับ น่าจะเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หากใครที่มีเพื่อนแล้วอยากสร้างแก๊งนะครับ ทางเซิร์ฟไม่มีแบบเติมสร้างแก๊งนะครับ วิธีการสร้างแก๊งเนี่ยเราต้องฟาร์มเอานะครับ วิธีการก็คือให้เรากดปุ่ม N แล้วไปดูที่ตรงนี้ครับ แหวนแก๊งนะครับผม แล้วกดเข้าไปนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องดูที่สิ่งที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็แหวนแก๊งนะปึ๊บ นี่ก็ของต้องใช้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง การที่จะได้แก๊งเนี่ยไม่ได้แค่ craft แค่อันเดียวนะเราต้อง craft มาทั้งหมดห้านะครับสรุปง่ายๆก็คือเรา craft แหวนแก๊งทั้งหมดห้าวงนะครับและเราก็สามารถสร้างแก๊งได้แล้วนะเออแล้วก็จะมีทั้งหมดห้าสล็อตก็คือมีทั้งหมดห้าคนนั่นเองนะครับหากใครที่ต้องการจะเพิ่มสล็อตเออก็คือแบบเป็นการเพิ่มคนในแก๊งเนี่ยรู้สึกมันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นอยู่นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ายังไงอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปปรึกษาแอดมินดูเนาะสำหรับใครที่แบบอยากจะสร้างแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องแก๊งนี่ลองสอบถามแอดมินดูนะครับก็เข้ามาใน Discord นั่นแหละอ่ะประมาณนี้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ไม่ต้องการฟาร์มพวกเหล็กพวกทองเอ้ยมันเหนื่อย นี่ตรงนี้มีนะครับเป็นโต๊ะ craft พิเศษนะครับพิเศษยังไงกดไปดูนะครับนี่คือเราสามารถนะใช้อุปกรณ์ที่ว่านั่นก็คือเป็นกล่องตีอาวุธนะครับสำหรับกล่องตีอาวุธนี้เนี่ยคือเราสามารถไปสุ่มได้ที่จุดกาชาจุดแรกอะครับที่ผมให้ดูตอนเปิดคลิปอะครับกาชาที่มันใช้ สิบ point ในการสุ่มครั้งหนึ่งอะแบบกาชาอาวุธอะนะครับคือมันจะมีโอกาส drop สิ่งที่เรียกว่ากล่องตีอาวุธนะครับเมื่อเราได้มาหนึ่งกล่องเราสามารถเลือก craft ได้เลยนะครับอย่างเช่นเราอยากจะ craft สลับมือแล้วกด craft ไปได้เลยนะแต่มันบอกว่าชิ้นส่วนไม่เพียงพอเพราะผมไม่มีนั่นเองนะแต่โอกาสมันก็เหมือนกับตรงนั้นนะครับผมก็คือมันมีโอกาสติดด้วยแล้วก็โอกาสแตกด้วยนะครับแต่มันไม่จำเป็นต้องหาอุปกรณ์ให้เราแบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะแต่ก็นั่นแหละมันก็มีโอกาส drop มาจากกาชานะครับไม่รู้ว่าได้ยากหรือได้ง่ายนะสำหรับจุด เลเบลก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมก็จะฝากกิจกรรมใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้เนี่ยแอดมินเนี่ยก็ฝากมาให้ผมประกาศว่าเร็วๆนี้จะมีการจัด e-sport ของทางเซิร์ฟเวอร์ Someday นะครับคือจะเป็นการจัด ranking สำหรับแก๊งนะครับคือสำหรับทีมไหนนะครับที่ได้แชมป์เนี่ยเราก็จะแบบมีป้ายติดนะครับเป็นชื่อแก๊งแบบในเซิร์ฟเวอร์นี่มีชื่อป้ายแก๊งเราเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเท่ไหมล่ะ <laughs> นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับการจัด e-sport ของทางเซิร์ฟเวอร์ Someday นะครับทุกคนตอนนี้คนเล่นอยู่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่บอกก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคนเล่นค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าผ่านจากการสอบ whitelist มานั่นเองนะครับเอาล่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับใครอยากจะเล่นเซิร์ฟ Someday รายละเอียดอยู่ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับและอย่าลืมเข้าไปสอบใน Discord ด้วยนะครับก่อนจะเข้าเซิร์ฟเวอร์เนาะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม